เอาดินลง สวัสดีค่ะ ท้องยายแก้วพาม่วนเนาะ เอาขี้ดินลงพี่น้อง ดินลงมาเพื่อจะให้มันเป็นดินปุบางครั้งมันมีแต่หินแหแดงจึงครึ่งนะปู่เพิ่นก็ขี้ร้าย มองดูโน่นๆอันนั้นก็จะได้เอาไปคูนเลาะข้างๆมัน เอ๊ะถ้ามันเตินๆลงมาสักหน่อย มันเป็นหินแหทองหลายยังว่าว่าจะเอาทรายเงินโหย เออหลายอย่างดัดแปลงพี่น้องเอ้ยเอ๊ะเธอรู้ว่าเตาไปสละ มองดูปู่อันนั้นก็แห้ง เตยเตยหอมมีอย่าง แห้งขนาดว่าหดน้ำ ซุ้มเปะคักขนาด อันนี้ก็ศีรษะลงไปซื้อถ้าถ้ารถไถจ้า ถ้ารถไถว่าจะเอารถไถมาดัน ดันลงไปใส่อันขอบขอบนี่แหละพอได้คูณเงากล้วยเงา มักลิ้นไม้แน่นะ กอหน่อไม้สั่งไผ่แน่ มัดสตอแน่คุณยายก็ จะคูณเนาะมัน เพื่อมันนั่นงามเร็วว่าเนาะมันได้ดินงามมันก็งามเนาะ มีแมนว่า ได้ดิน งามแล้วสิกี่หลายได้พี่น้องเอ้ย น่าเริ่มก็ต้องให้มันงามอยู่แล้วแหละ ตอนนี้ก็สิคูณเลาะขอบๆอันนี้ คุณยายก็ ดัดแปลง ให้รู้ว่ามันงามมาละกล้วยกะ แปดเดือนก็มันได้กินถ้ามันใหญ่ซ้ำดอนนี้มันเป็นดินดินงามได้มองนี้มันเป็นดินทรายแน่ดิน ล้วนซุยแน่ เลาะนั้นมันเป็นหินแห่ล่ะทางขึ้นไปทางนั้นมันไม่สูงบาทนี่ เพราะฉะนั้นคุณยายกะ ยายแก้วกะต้องหาดินมาปรับปรุงให้มัน กำลังว่าฮุบขี้โง่มาแล้วสองถุงแล้วนี่ ฝุ่นขี้โง่เนาะ ก็ว่าจะเอามาคูณมามามาโห้ยเงามันก็พอดีได้ดินมาคูณพอดี เฮาเดี๋ยวอำลำ <laughs> นี่แหละคุณยาย แก้วก็ จะเอ็ด กับประมาณนี้เนาะ อันนี้ต้น พุทธเศรษฐีเพิ่นเว้า พุทธเศรษฐีเป็นดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง ปุ๊บดอกเพิ่นอยู่เทิง นะนะนะเป็นดอกแบบนั้น ดอกตุ่มๆแต่ว่า แต่ว่าเป็นดอกใหญ่ๆให้ไม่งามคืออันนั้นดอก นั่นเด้นั่นเด้ ดอกเพิ่นไปบานอยู่พุอยู่ไกล อยู่ไม่ถึง พุทธเศรษฐีแต่ว่าต้นนี้ก็ เป็นสีแห้งๆไอ้นะเป็นดอกไปไหม นี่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  มันแห้วละนี่ ดอกตูมมันเป็นแนวนี้ แต่พอบานก็เป็นแนวหนึ่งนี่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  เห็นว่าจ้าเห็นว่าจ้านี่เนาะ ก็ประมาณนี้เอาเบิ่ง พุทธเศรษฐีเพิ่นว่าซื้อเพิ่น อัน พุทธพุทธตัวนั้นผัดพุทธแบบ ดอก นี่มันดอกตูมนะดอก บานเป็นเพิ่นฮ้องพุทธกังหัน นี่เด้ แต่ก็ยังอยู่แห้วอยู่เนาะฮดขนาดได้นี่ นี่เด้ พุทธกังหันเพิ่นว่าซื้อมัน <laughs> นี่ล่ะพี่น้องเอาปันเบิ่งเอาปันเบิ่ง